ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดรีโพสต์ของในตัวทวิตเตอร์กันเนาะหรือว่าใน X เนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายกันได้เลยก่อนอื่นเลยถ้าผู้ชมได้กดทำมาถึง Google กันแบบนี้เนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า https://com แบบนี้ หรือว่าจะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาในเว็บไซต์กันแบบนี้ก็ได้เนาะเพราะพอได้เข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อข้อมูลอีเมลรหัสผ่านแล้วจะไปแบบนี้และมาที่ตรงหน้านี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็กดสมัครไปเพื่อจะง่ายๆและเป็นการสมัครกันได้และแบบง่ายกันได้เลยหรือสำหรับเผื่อใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เลย เพียงแค่ได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้สำหรับเราเพื่อที่จะไปทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้อย่าไปได้เนาะหรือเพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอหรือว่ายอดเงินอาจจะเข้ามาทำการในตรงนี้ไม่พอหรือว่าไม่มียอดเงินเราก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้ก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน พี่ก็ได้เข้ามากันแล้วในส่วนของยอดในการเติมเงินเนาะที่การเติมเงินหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แบบง่ายกันได้เนาะแล้วเพื่อสำหรับใครที่ได้กดเข้ามากันแล้วในการเติมเงินแล้วอยากที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินเราก็ยังสามารถที่ได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางแล้วเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินเลือกให้กับเราได้เลือกตั้ง3ช่องทางแบบนี้ด้วยเนาะเผื่อสำหรับใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนใน3ช่องทางในการเติมเงินตรงด้านนี้เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายกันได้ด้วยเนาะหรือเพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์ในการเติมเงินแล้วก็เติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่าเติมเงินยังไปได้แล้วก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย แค่ได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันเนาะก็กดอื่นเลยเราได้กดกลับไปเลยได้ที่หมวดหมู่เนาะเราก็เลื่อนหาดูเนาะที่เราต้องการจะทำการกันก็คือเป็นการเพิ่มยอดรีโพสต์ของในทวิตเตอร์กันเนาะก็เลื่อนหาดูกด X เนาะเขาอยู่ตรงนี้เลยเนาะเราก็จะกดไปเลยถูกใจ and repost อะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ในครั้งนี้เราก็เลือกบริการก็ที่มีแบบนี้เราก็จะเลือกเป็นอันแรกอันที่3อันที่4นี้เลยกันเนาะก็เลือกไปอัน retweet อันนี้ แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในโพสต์ของทวิตเตอร์เราเพื่อทำการเข้าล็อกลิงก์ ได้ลิงก์ของทวิตเตอร์เรากันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์อยู่ได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเติมไปได้เลยแล้วก็ได้เสร็จทางนี้ก็จำนวนแล้วแบบนี้เทง่ายๆตรงนี้ให้กดสั่งซื้อกันไป ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วค่ะสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะเขาได้ขึ้นแจ้งบอกว่าให้เราได้ดูกันได้แบบนี้แล้วเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูยอดออเดอร์แบบนี้หรือว่าอยากที่จะเข้ามาเช็คสถานะของออเดอร์เลยว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือว่าเป็นยังไงบ้างแล้วในการสั่งซื้อกันไปก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อตรงด้านนี้กันได้เนาะพอได้หน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็มีแกมแจ้งบอกสถานะให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันในแบบนี้ได้หรือว่าจะเข้ามาดูในส่วนของออเดอร์อะไรต่างๆที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้แบบนี้เนาะแต่ใครอยากที่จะเข้ามาเช็คหรือเข้ามาดูอะไรยังไงเราเข้ามาดูกันได้เลยหรือสำหรับเผื่อใครที่ก็ได้เข้ามาดูกันแล้วในส่วนของออเดอร์หรือว่าได้เข้ามาทำการอะไรกันไปแล้วในตัวของออเดอร์ อ่ะแล้วเกิดมีปัญหาเลยว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่ในออเดอร์ในเว็บไซต์ในระหว่างนี้ไม่ใช่ออเดอร์เราพูดผิดเนาะและในเว็บไซต์ในระหว่างนี้ที่กำลังทำการกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงกำลังทำการอะไรต่างๆกันอยู่ในระหว่างนี้ของในตัวเว็บไซต์เกิดมีปัญหาก็ให้สามารถที่ได้กดเข้ามาที่สองหน้านี้กันได้แล้วที่คำว่าตั๋วเพียงแค่ได้กดเข้ามาแล้วที่ในส่วนของตัวที่หน้าต่างของตัวตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยก็ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามา และก็มาทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความในตรงสองงานนี้ไปแล้วก็เป็นการสืบตัวไปทันทีง่ายๆก็ได้เป็นการแก้ปัญหาและสอบถามปัญหาแก้ตึงกันได้และเปิดเป็นง่ายกันได้เลยเนาะเผื่อมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงก็เพียงแค่ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ และก็ว่าพิมพ์หัวข้อและข้อความเท่านี้ง่ายๆจะเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินก็ได้แบบง่ายกันได้แล้วเนาะหรือว่าเผื่อส่วนใครในเจ้าที่นี้ที่ได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์อ่ะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่าได้ใช้งานเว็บไซต์กันไปแล้วเกิดสนใจที่จะลองแนะนำให้คนอื่นๆเขามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนก็ได้ง่ายๆไปเยอะเราได้กดทำมาที่ตรงนี้เราได้เข้ามาแนะนำเพื่อน อ่ะได้กดเข้ามากันได้ที่หน้าต่างกันแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้เราพอได้เข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักและก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้ในเว็บไซต์กันได้แล้วแบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะเพื่อสำหรับใครนะตรงนี้ที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วเกิดสนใจอยากที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เลยหรือเพื่อสำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วอยากที่จะดูบทบริการอื่นๆการเสริมเพิ่มเติมก็ยังให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างบริการทั้งหมดตรงด้านนี้กันได้เนาะใครสนใจอะไรยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เนาะหน้าต่างตรงนี้ครับเป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการกันเอาไว้ทั้งหมดของในตัวเว็บไซต์ให้เราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ อ่ะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรเดี๋ยวเราตกลงพาท่านผู้ชมกลับมาดูที่ในส่วนของยอดรีทวิตของเรากันดีกว่าเป็นไงบ้างแล้ว ยอดของเดิมไปอยู่ที่6แต่เราจะลองนี้ได้จอเช็คกันดูดีกว่านะว่าตัวโพสเพิ่มมาหรือยังหรือว่าเป็นไงบ้างแล้ว แล้วก็ดีเลยเนาะหลังจากที่เราได้ทำการส่งซื้อกันไปแล้วก็ดาวน์โหลดสักครู่แล้วตอนนี้ยอดรีทวิตของเราหรือว่ารีโพสต์ของในทวิตเตอร์เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เนาะกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เนาะก็จากของเดิมเมื่อกี้มีอยู่ที่6หรือว่า2เนี่ยเนาะก็ไม่ได้จำแต่ว่าก็เพิ่มขึ้นมาเป็น8.2แล้วเนาะแล้วเพิ่มขึ้นมาตั้งเกินครึ่งแบบนี้แล้วเนาะแล้วขาดอีกไว้เท่าไหร่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยสำหรับขั้นตอนในการทำเผื่อใครได้เข้ามาดูกันแล้วหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนของเว็บไซต์เนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วดูวิธีไปจนถึงตอนนี้แล้วเกิดสนใจก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่แปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะสำหรับในตัวของเว็บไซต์หรือว่าเพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรยังไงแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องก็ยังให้สามารถที่จะไปแจ้งและสอบถามปัญหาแก้เป็นกันได้ของเป็นส่วนของข้อการติดต่อแอดมินที่สอนกันไปได้เนาะอ่ะเว็บไซต์ก็มีให้เราได้เลือกทำการอะไรยังเยอะแยะมากมายในแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาใช้งานกันได้แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นไปได้มากแล้วด้วยหากว่าวันนี้พูดแล้วไปหรือจำแล้วพลาดกันไปหรือพูดวนไปมาอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันไปแล้วไม่ได้ว่าอะไรได้ดูถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะสำหรับการรับชมในวันนี้ก็ขอบคุณนะ